สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวบ่อบาดาลหน้า3หน้า3ครับ ใช้เครื่อง8แรงวิทย์ เครื่อง8แรงวิทย์นะครับนี่ เจาะบ่อหน้า3หมดเลย พ่วง2บ่อด้วยกัน บ่อปั๊มนี่ทำมาจาก โรงกลึงช่างหยอดนะครับ Facebook โรงกลึงช่างหยอด นี่ เบาเครื่องครับทำมา ตัวนี้ทำมาได้8 เดือน9 เดือนแล้วใช้น้ำมันเครื่องหล่อนี่ดำปีเลย ข้างในนี้เป็นน้ำมันเครื่อง เอา ET 8แรงวิทย์ ดูน้ำออกครับนี่ ออกดีมากเลย ออกแน่นๆเลยนะครับนี่ ออกแน่นๆเลย นี่ แน่นๆเลยครับ นี่ ออกดี โรงกลึงช่างหยอดติดต่อไปได้ครับ Facebook เบาเครื่องครับ เบาเครื่องมากเลย ออกดีครับ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ